ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สายล่าทุกท่านนะครับ กับช่องของเรานะครับ นักล่าอินดี้นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีครับ ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านเห็นตรงหน้านี้ครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ เป็นท่อทำมาจากตัวนี้นะครับ เป็นท่อ อ่าท่อที่ใช้พ่นยานะครับพ่นยาฆ่าหญ้าอะไรเก่านะครับ เขาตัดมานะของเก่าแล้วนะตัดแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้เทป พันไว้นะครับ พันไว้เพื่อการจับง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นก้าน ร่มเก่านะครับ ก้านร่มเก่านะครับ เดี๋ยว ก็คือนี่คืออุปกรณ์สำหรับต่อนกเขานะครับเพื่อน ภาษาเหนือเรียกนกเค้าช้างนะภาษาอีสานเรียกนกเค้าลานนะครับ ภาษาไทยเรียกนกแสกนะครับ แต่ภาษาใต้ผมไม่รู้ว่านกอะไรเรียกเขาเรียกอะไรนะครับ นกเขาตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับความยาวนะครับ ความยาวของท่อนี้ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งคืบ เหล็กก็ แบบนี้นะครับ ก้านร่มเก่านะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ท่อนะครับนี่ใช้เทปพันไว้เฉยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ เดี๋ยววิธีการเป่านะครับ วิธีการเป่าเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นท่อนะครับ เป็นอุปกรณ์เป่านะครับ อันนี้เป็นท่อของเรานะครับ เขาจะเป่าเอาปาก ปากอยู่ตรงนี้นะทำมุมให้เป่าให้ลม ให้ลมผ่านไปทางนี้นะครับ เอาปากไปใกล้ๆเป่านี้เป่าให้ลมผ่านนี้แล้วก็ ดึงตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ดึงตัวท่อนี้นะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ให้เกิดเสียงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวผมท้ายคลิปผมจะมีคลิปการเป่าให้ดูนะครับ ก็สำหรับ สถานที่นะครับ สถานที่ที่เราจะไปเป่าก็คือ ควรจะเป็นที่โล่งนะครับเพื่อนๆกลางทุ่งนานะครับ กลางทุ่งนาก็ได้หรือว่าที่โล่งตรง ที่มีนกอยู่นะครับ ที่โล่งๆเลย แล้วก็คืนควรจะเป็นคืนเดือนหงายนะครับ เดือนเพ็ญนะครับ เพราะว่ามันจะสว่างนะครับ เราจะไม่เปิดไฟนะครับ เวลาเป่า ถ้าเปิดไฟส่องแล้วก็บินหนีเลยนะครับ ควรจะไปหาไม้ไผ่นะครับ ประมาณ ควรหาไม้ไผ่ ถ้าไม่มีไม้ไผ่ก็ไปอยู่ใต้ ตอไม้ก็ได้สูงๆ มีต้นไม้ที่มัน ที่มันไม่มีใบครับ ต้นไม้ที่มันตายแล้วทิ้งใบสลัดใบทิ้ง โดดๆต้นเดียวนะครับ อยู่กลางที่โล่งๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปหาไม้ไผ่สัก สามสี่ เมตร ปักไว้แล้วก็ทำ ทำที่เกาะให้มันนะครับ ทำที่เกาะไว้อย่างนี้ปักกลางทุ่งนานะครับ แล้วเราก็นั่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นั่งซุ่มอยู่คะนาก็อะไรก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับคนนะ นกก็จะบินมามันจะมาเกาะตรงนี้นะครับ เกาะตรงนี้นะครับ ก็จัดการเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปการเป่านะครับ เพื่อนๆสนใจทำตามก็ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ตัวนี้นะเขาจะเอาจาระบีนะครับหยอดไว้นะครับเพื่อว่าให้มันลื่นนะครับ เพื่อความลื่นไหลนะครับเวลาเป่านะครับ ถ้าตรงไหนมีนะครับนกเขานะครับนกเขาตัวใหญ่ๆนะครับมันจะมาแน่นอนนะครับ มันจะมาเกาะตรงที่โล่งๆนะไม่ต้องเปิดไฟฉายนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ